วันนี้เราก็จะมาทำคลิป Tower Defense กันนะครับ เครื่องอาจจะแหลกหน่อย ก็อาจจะมีกระตุกบ้างแหละ นะครับลองคอยดู ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเล่นเกม Tower Defense นะครับ แล้วกลับมาอยู่ นี่ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับ เพิ่งมาเล่น นานมากๆ แต่ว่าผมนั้น ไปได้ตัวนี้มา นี่ ตัวที่เทพ แต่ว่าผมก็มีตัวเงินอยู่
ไททันซิกมาแมน
เขาชื่อว่าไททันซิกมานะครับ วันนี้พี่ผม มี เนี่ยประมาณนี้ พวกเรานั้นเก็บเงินกันแลกไททันซิกมา เก็บเพชร
เล่น
เอาตัวไปขายหมดเลยครับ ก็เลยเนี่ยมีแค่นี้ตัว
ก็บอกถึงรายละเอียดงานอีเวนต์ด้วย
ก็ไข่มันนี่อีสเตอร์ไปแล้วนะครับ ไม่มีให้สุ่มแล้ว นี่ ก็ไอตัวนี้ก็ไม่มีให้สุ่มแล้วเหมือนกันครับ ก็อันนี้ที่สุ่มก็จะอยู่ตรงนี้
กลายเป็นของเลยไปแล้ว
มันเป็นของแรนะครับ ไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วตอนนี้ มีตัวใหม่เข้ามานี่ครับ Titan Cameraman UFO แล้วก็ตัว Skibidi Toilet ตัวใหม่
มาแล้วต้องคิดมาแล้วมาแล้วไปแล้ว
มันซื้อหรือว่าเติมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับสำหรับมันนั้นมันเติมนะครับ แล้วก็นี่ตัวใหม่ด้วย ตัวแมงมุมไหม Camera Spider ใช่ไหม มันอัปเดตใหม่มาแล้วตัวใหม่
ไปแล้วไปเล่นเกมมาได้ละ
นี่แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เรารีวิวไม่ครบหรอกเราไม่มีตังค์ไปซื้อ ศูนย์เพชรเลยครับตอนนี้
ครบครับ ครบ ครบ มีรีเจนตรงของพี่ด้วย
นี่ดู เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น map นี้นะครับ map
แบบนี้มันถูก rework ไปเยอะแล้ว
โฮโอใช่ไหม
มันไม่ใช่
map อะไรนี่
แม
ผมจำไม่ได้แล้ว map อะไร
ปอันแรกที่ให้
มันมี map ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
แมปอันแรกที่ให้เราฟาร์มตั้งแต่เริ่มต้นนะที่ผู้เล่นใหม่ต้องเลือก
map นั้นมันมีชื่อว่าโฮโอนะครับ
แต่ไม่เล่นนะเล่นเยอะนะ
ตัวผมขอเล่นแบบฟาร์มเงินก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปเล่น อ้าว เอาพี่นี่ไงด่านโฮโอ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเป็นนาโฮมันต้องห้ามให้เลือก400พอ
ไม่ใช่
เองตัดเวลาเร็วๆนะ
ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมวางไททันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันกับช่วงที่ผมวางไททัน
ได้จัง
ก็มาแล้วครับ โอ้ก็เดี๋ยวผมจะวางไททันเลยนะ
ไม่ตายเรื่อง
ก็ นี่ครับขั้นแรก damage อยู่ที่750วงอยู่ที่25นะครับ cooldown อยู่ที่ 0.5 ขั้นที่สองครับ จะอยู่ damage อยู่ที่ 1,500 วงของมันก็อยู่ที่35นะครับ
เวลาเท่าเดิม
cooldown 0.5 เหมือนเดิมครับ ขั้นต่อไป damage 2,000 วง4 45นะครับ
เพิ่ม AOE เพิ่มมา
แล้วก็
เพิ่ม AOE ก็บอก
ความเร็วมันอยู่ที่ 0.25 ครับ
ก็บอกว่าเพิ่มความ
เพิ่มความเร็ว นี่คือ AOE นะครับนี่ความ AOE
สวยมาก
ก็เครื่องมันอาจจะแหลกๆหน่อยครับ แต่ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บตังค์ก่อนครับ นี่ครับก็สีเขียวคือการ
สโล
ทำให้มันสโลว์ 50% นะครับ
50% น้องถือว่าดีเลย
นี่แล้วก็ไฟ AOE โคตรแรงครับ
พันสี่
เนี่ยขั้นต่อไป damage อยู่ที่ 4,000 วงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 0.25 เหมือนเดิมนะครับ ก็โหขั้นนี้ก็ใช้เงินแพงพอได้เลยนะครับเนี่ย
14,500
damage อยู่ที่ 4,000 นี่มาดูความโหดของมัน เนี่ยผมก็เล่นมาเยอะเลยตัวนี้ผมเพิ่งมาทำคลิปเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนานเลย ก็เดี๋ยวลองกด auto skip ดูครับว่าจะไหวไหมมาดูกัน ว่าไททันตัวนี้ เลือดเหลือ 400 ครับ
แม็กยัง
ก็ไฟสีเหลืองผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้
อาจจะเพิ่มความเร็วในการ แรงขึ้นมั้ง
นี่ครับเราผมจะอัพเป็นขั้นต่อไปแล้วครับเหลือยี่เดียวโอเค max แล้วครับ damage ก็อยู่ที่ 7,000 วงอยู่ที่ 65 ครับ cooldown อยู่ที่ 0.2 ก็เยอะใช้ได้นะ
น้อยนะครับ ก็บอก
cooldown ผมชาร์จไม่เข้า นี่ครับ
คลิปฮาๆ
ก็ถือว่าเราได้รีวิวไปแล้วนะครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ
ไททันซิกมาครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีเขียวเมื่อกี้นี้โคตรของโคตรโคตรสโล
นี่แล้วผมก็จะอัพตัวที่2ครับโอเคเหลือขั้นสุดท้ายพอดีโอ้โห อัพโคตรเร็วครับเงี้ย
ตัวนี้อัพก็ค่อนข้างน้อยก็บอกไป
ตัวนี้ราคามันอัพค่อนข้างน้อยนะไม่เยอะอะไร แต่ว่าถือใช้ได้นะ แต่ว่า damage มันไม่แรงมากนะมัน ไม่รู้จะชนะโหมด Endless ได้ถึง wave ที่เท่าไหร่ ผมยังไม่ได้ไปเล่นเลยนี่
เล่นแล้ว
แล้วใครที่อยากให้ผมเล่นโหมด Endless พร้อมกับตัวนี้ครับ
พิมพ์มาได้เลย
กดไลค์กดติดตาม กันด้วยครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู ก็ที่คลิปนี้ทำขำๆไม่มีอะไรมากแค่มารีวิวตัวใหม่ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็เราก็ไปดูจากพี่เขามา
ดูกันก็
เราไปดูจากพี่เขามานะครับ
ที่เสียงไปเลย ดูกันให้จบกันใช่
เราไปดูจากพี่เขามาครับเราก็เลยรู้ว่างาน
จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงเลย
อีสเตอร์มันหายไปแล้วนะครับ ไม่ได้มาเล่นนานเลยแหละ
สบายมาก
แต่ว่าก่อนที่ผมไม่ได้เล่นนะผมไปแลกเป็นไททันตัวนี้มาครับ อ๋ออัพเลยครับขั้นสุดท้าย
สบาย
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เวฟ40เลยแล้วกันนะครับ
มันไม่
ก็ เอาถึงแค่35พอแล้วคลิปมันจะจบเร็วเกินนะครับ
ก็บอกว่าเวฟไปถึงไม่ใช่ จะจบ ควาย เหรอ
ไม่มีอะไรครับ รถ40อันนั้นมันจะนาน มันจะเร็วเกิน เนี่ยผมก็วางไททันซิกมาไปได้4ตัวนะครับ4หรือ5 4 4ตัว อัพตัดไปแล้วตอนนี้เราผมจะวางเพิ่มอีกครับ นี่ผมจะวางไว้ตรงไหนตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวลบตัวนี้แล้วกันครับ ลบไอตัวนี้
โคตรเร็วอ่ะ <laughs> โอ้ยชนะบายบาย
มันโหดอยู่นะครับไททันซิกมาแมน
ก็บอกไปเลยว่าเราเจอไอ้ตัวนั้นด้วย
ก็ลืมบอกครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเจอตัวที่มันจะให้เงินพวกเรา1,000ด้วย ดวงดีครับ 1% ที่เราจะได้เงิน1,000นะครับถ้าเราเจอมัน แล้วแต่ว่าเราต้องเล่นให้ชนะนะครับถึงจะได้ ถ้าเราเล่นแพ้เราก็จะไม่ได้เงิน1,000นี่อัพตันไปแล้วตอนนี้5ตัวนะครับ
แค่คำล่าแมนสามตัว
รีเซอร์นี่ลุมเลย
ยืนเรียงกันอยู่
ก็เดี๋ยวตนะแล้วครับนี่กด auto skip รัวๆเลย วางไว้ตรงไหนดีครับ ตรงนี้ดีไหม
ทำคลิปนี้เสร็จแล้วจะมอบไปแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ก็ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ เครื่องมันอาจจะกระตุกหน่อยก็เล่นอันนั้นนะ มันไม่ได้กระตุกขนาดนั้นหรอก
<laughs> ล้างเครื่องอะไร ทำเวลาได้ดีมาก
ทำเวลาได้ดีครับ 13วะ เนี่ยเล่นแบบกด auto skip นะครับนี่ดู โหออกมาแทบตายหมดเลยครับดูดิท่านผู้ชม ออกมาวิ่งตายหมดเลย โหตึงจัด เลเซอร์นี่ลุมจอกกันเลย นี่แล้วก็ max ไว้แล้ว6ตัวนะครับ นี่คือกองทัพซิกมาแมนนะครับ ผมจะสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่
บอกมาได้ว่าใครอยากให้ผมเล่นโหมดโฮไอโอก็ ฝากคอมเมนต์และติดตามด้วย
ใครอยากเห็นผมเล่นโหมดโฮโอก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำมาให้ดูครับ คลิปพี่น้องเล่นโหมดไฮโอนะครับ
เล่นยากมาก โหมดโฮไอโอเล่นยากมาก
เล่นยากครับ เราต้องใช้สมองในการวาง ก็ใครอยากให้ผมเล่นก็ตามนั้นแหละครับ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู
นะบายบาย ถ้าไม่เกิน17 นาที คือทำเวลาได้ดีมากๆ
เราทำเวลาไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับ นี่ เราจะเจอกับบอสแล้วครับ อีกไม่นาน โหโหดมากเลยนะ ถือว่าเป็นอีกตัวนึงที่โหดนะครับไอตัวนี้ แล้วก็ลองเล่นมาเยอะแล้วครับ นี่คือตัวที่เราตั้งใจ เราแลกมันไม่ได้ครับ เราก็เลยใช้ตัวขายเอา เราก็เลยซื้อมันมา เจอราคาที่มันถูกหน่อยนะครับราคา 2,000 เอ้ย
2เวฟสุดท้าย
2,800-900นะครับ แต่ปกติพวกเราจะเจอแต่ 3,000 ไง พวกเราก็เจอราคาที่มันถูกกว่านี้พวกเราก็ซื้อเลย
50แล้วต้องบอกเลย
ถึงเวฟที่50แล้วบอสมาแล้ว มาดูกันว่าเรา
ว่าอะไรเป็นมาไหม
จะชนะ ผมว่าน่าจะชนะอยู่แล้วนะครับ ออกมาแป๊บเดียวมันก็น่าจะตายแล้วแหละ มาดูกัน นี่ไง โอ้โห ชนะแบบชิวๆครับ
เค
ก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย